พาดหัวข่าววันนี้ด่วนข่าวใหม่ล่าสุด กลุ่มเปราะบาง รายการโอนเงินเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกร เกษตรกรไม่มีเอกสารสิทธิ์ พม.ผุดแอปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ข่าวนี้หยิบยกมาจากฐานเศรษฐกิจนะครับ พม.ผุดแอปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางภายใต้ชื่อ Go by Drop เพื่อคนไทยใส่ใจผู้สูงอายุช่วยเหลือ กระทรวงการคลังได้เคาะกลุ่มตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆแบ่งออกสี่กลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการและผู้สูงอายุซึ่งผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้วจำนวน สิบสาม ล้านคนโดยผ่านการตรวจสอบเหลือ เจ็ด ล้านคน สอง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตรวจสอบแล้วจะเหลือจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคน สาม กลุ่มผู้ลงทะเบียนเราทิ้งกันแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนโดยตรวจสอบความซ้ำซ้อนเหลือเพียง สามแสน คน สี่ กลุ่มประกันสังคมอีก หกจุดหก หมื่นคนที่จ่ายประกันสังคมไม่ครบ หก เดือนซึ่งไม่ได้รับความช่วยเหลือตามสิทธิประกันสังคม ล่าสุดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ พศ ได้เปิดให้ดาวน์โหลดฟรีแอปพลิเคชัน Go by Drop หรือ Go Application เพื่อคนไทยใส่ใจผู้สูงอายุ สำหรับแอปพลิเคชันนี้ช่วยในการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่วัยสูงอายุ ส่งเสริมความเข้าใจในการดำรงชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ให้กับผู้ดูแลผู้สูงอายุและผู้สนใจสามารถติดตามสถานการณ์ข้อมูลข่าวสารสาระน่ารู้กฎหมายกิจกรรมต่างๆรวมทั้งเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของกลุ่มเปราะบางได้ทุกที่ทุกเวลาและสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันทีโดยมีคุณสมบัติฟีเจอร์ดังนี้ ยื่นขอและติดตามสถานการณ์ขอรับสิทธิสวัสดิการในปัจจุบันและที่เคยได้รับอัปเดตข้อมูลข่าวสารและสาระน่ารู้เช่นอาชีพและการจ้างงานสุขภาพการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์สร้างความเข้าใจกฎหมายผ่านแผนภาพข้อมูล ติดตามสถิติที่น่าสนใจสำหรับผู้สูงอายุเช่นอันดับโรคที่ควรระวังโทรขอความช่วยเหลือผ่านสายด่วนขอบคุณแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับ ต่อกันด้วยข่าวที่สองเราไม่ทิ้งกันรอบสามจ่ายวันไหนรับ ห้าพัน บาทงวดสุดท้ายเมื่อไหร่ที่นี่มีคำตอบครับเราไม่ทิ้งกันรอบสามจ่ายวันไหนรับ ห้าพัน บาทงวดสุดท้ายเมื่อไหร่พร้อมตรวจสอบสถานะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เช็คเลยเงินเข้าหรือยัง เราทิ้งกันรอบสามจ่ายวันไหนจากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเราไม่ทิ้งกันเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยได้รับ เงินเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลาสามเดือนรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเท่านั้นซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์และทบทวนสิทธิ์แล้วแต่ ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้และสละสิทธิ์ได้ อย่างไรก็ตามล่าสุดวันที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกสาม จะครบรอบเดือนที่สามของมาตรการเราไม่ทิ้งกันแล้วเนื่องจากวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม เป็นวันแรกที่เริ่มจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันงวดแรกดังนั้นวันนี้หากใครที่เคยได้รับเงิน วันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม ก็จะได้รับเงินในวันเดียวกันของเดือน มิถุนายน สองห้าหกสาม ด้วยแต่หากใคร ที่ได้รับเงินหลังจากนี้ต้องรอจนกว่าถึงวันที่นั้นๆเช่นได้รับ งวดแรกในวันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกสาม งวดที่สองก็คือวันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม และงวดสุดท้ายคือวันนี้วันที่ เก้า มิถุนายนนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามผู้ที่รับสิทธิ์สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะได้ทั้งการลงทะเบียนความคืบหน้าในการรับเงินหรือการรับทราบข้อมูลและขั้นตอนความคืบหน้าของการโอนเงินเยียวยาตลอดจนคู่มือปฏิบัติในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือการยื่นอุทธรณ์สิทธิ์ต่างๆสำหรับวิธีการใช้งานเมนูตรวจสอบสถานะมีขั้นตอนคือ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน สอง กดเมนูตรวจสอบสถานะ สาม กรอกข้อมูลลงทะเบียนหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนและวันเดือนปีเกิดหรือไม่ทราบวันเดือนปีเกิด สี่ กดตรวจสอบสถานะ ก็จะทราบผล ดำเนินการว่าในขณะนี้ผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์หรือขั้นตอนการโอนเงินดำเนินการถึงไหนแล้วมีปัญหาติดขัดอะไรอย่างไร อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายประสงค์ภูณธเนศปลัดกระทรวงการคลังในฐานะ ประธานคณะกรรมการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า มีสิบปลัดกระทรวงระบุว่าล่าสุดประชุมได้เห็นชอบจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบ โควิดรอบสุดท้ายไม่เกิน เก้า ล้านคนโดยเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการเพื่อใช้เงินจากพระราชกำหนดกู้เงินฉุกเฉิน หนึ่งล้านล้านบาท ในส่วนเยียวยา หกแสนล้านบาทภายในสัปดาห์หน้าเพื่อเห็นชอบวงเงินที่จะใช้แจกต่อรายก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีครม.เห็นชอบต่อไปและจะจ่ายเงินได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ทั้งนี้ใน เก้า ล้านคนเป็นกลุ่มตกหล่นที่ไม่ได้รับมาตรการช่วยเหลือก่อนหน้านี้โดยแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง กลุ่มผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ไม่ถูกต้อง สาม กลุ่มเปราะบาง เด็กผู้พิการและผู้สูงอายุ สี่ กลุ่มประกันสังคมอีก หกจุดหก หมื่นคน การช่วยเหลือจะจ่ายให้เงิน สาม เดือนเหมือนกันหมด แต่ผู้ได้รับเงินเยียวยาในแต่ละกลุ่มจะได้ไม่เท่ากัน เช่น กลุ่มประกันสังคมจะได้ ห้าพัน สาม เดือน และกลุ่มเปราะบางผ่านครม.เห็นชอบช่วยเหลือ หนึ่งพัน บาท สาม เดือน ส่วนกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนและกลุ่มตกหล่นเราไม่ทิ้งกัน สามแสน ราย ต้องรอผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองจะจ่ายเท่าไหร่ และงบประมาณที่ใช้ต้องผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองอีกครั้ง ซึ่งคลังยืนยันว่าเงินมีพอจ่าย ถ้าเงินไม่พอสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะสบน.ก็สามารถกู้เงินตามอำนาจพรก.เพิ่มเพื่อมาจ่ายได้ นายประสงค์กล่าว นายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสค.เปิดเผยว่าคลังได้รวบรวมข้อมูลผู้มาร้องทุกข์ ไม่ได้รับเงินเยียวยาวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสาม โดยมีผู้ร้องทุกข์เข้าระบบแล้ว หนึ่งแสน คน ในจำนวนนี้เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้า ราย เกษตรกร หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ราย ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หก เดือน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ราย จึงเลือก จึงเหลือกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือตกหล่น หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาในรอบสุดท้าย ขอขอบคุณสำนักข่าว The Bangkok Insight นะครับ ข่าวที่สาม เยียวยาเกษตรกร เก้า มิถุนายน หกสาม เช็คเลยวันนี้โอนเงินเพิ่มพร้อมช่วยเกษตรกรไม่มีเอกสารสิทธิ์ จากกรณีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดให้มีการลงทะเบียนเกษตรกรเพื่อขอรับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แบ่งจ่าย สาม เดือนล่าสุด ธกส.ได้มีการโอนเงินประจำสัปดาห์ภายในวันที่วันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกสาม ทั้งนี้กรุงเทพธุรกิจรายงานว่าได้มีคนสอบถามไปยังธกส.ถึงรอบการโอนเงินในสัปดาห์นี้ และได้รับคำตอบว่าจะมีการโอนเงินในวันที่ เก้า และ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสาม ซึ่งก่อนหน้านี้ทางธกส.เองได้ออกมาเผยตัวเลขว่าได้มีการโอนเงินไปยังเกษตรกรแล้วกว่า เจ็ดล้านหนึ่งแสนคน และโอนผ่านธนาคารอื่นๆ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ รายให้กับเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สอง ด้านฐานเศรษฐกิจรายงานว่านายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพั สิบเก้า ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม ว่ามีเกษตรกรกว่า เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบสอง รายที่ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรเนื่องมาจากไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ซึ่งในความเป็นจริงคนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มที่ต้องช่วยเหลือมากที่สุด ซึ่งทางดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมีการทำหนังสือเพื่อทวงถามอีกครั้งว่าจะจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรจะมีการล็อกให้เฉพาะเกษตรกรมีเอกสารสิทธิ์หรือไม่ ขอขอบคุณสำนักข่าวกระปุก ดอทคอม นะครับ